เหมือนกับ ทำกับดักล่อเด็กอ่ะ ซึ่งอันนี้เป็นถ้าผู้ใหญ่มีจิตใจกับดักล่อเด็กนี่เป็นผู้ใหญ่ที่เร็วมากนะ เด็กเนี่ยมันบริสุทธิ์เด็กกำลังต้องการ รู้ว่าเรียนเขาอาจจะใจร้อนอยากรู้อนาคตตัวเอง คือก่อนอื่นเนี่ยนะฮะ ผมไม่เห็นด้วย กับการที่จะ ไป บุกไปที่พระบรมมหาราชวัง อันนี้ผมไม่เห็นด้วยไม่ใช่ว่า ผมจะมาขัดขวางไอ้ความคิดของพวกคุณแต่ว่าผมไม่เห็นด้วยตรงนี้เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยต้องถามก่อนว่าเราต้องมียุทธศาสตร์ว่าเราจะทำอะไร คือผมรู้ว่าจิตลึกๆของคนรุ่นใหม่เนี่ยมองไม่เห็นอนาคตตัวเอง ในประเทศไทย อันนี้ความลึกๆความไม่การไม่มองไม่เห็นอนาคตตัวเองเนี่ย ผู้ใหญ่วันนี้เนี่ย ถ้าเป็นผมนะ ผมจะเรียกเด็กๆเหล่านี้มานั่งคุยกัน จับเข่าคุยกันเลย เพื่อจะได้รู้ว่า อะไรคืออนาคตที่เขาอยากเห็น แล้วทำได้คืออะไรทำไม่ได้คืออะไร มันดีกว่าไหมเพราะเด็กนี่ลูกหลานเราทั้งนั้น ลูกหลานเราทั้งนั้นเลยแต่ว่าเรากำลังปล่อยให้เด็กเนี่ยเหมือนกับ ทำกับดักล่อเด็กอ่ะ ซึ่งอันนี้เป็นถ้าผู้ใหญ่มีจิตใจกับดักล่อเด็กนี่เป็นผู้ใหญ่ที่เร็วมากนะ เด็กเนี่ยมันบริสุทธิ์เด็กกำลังต้องการ รู้ว่าเรียนเขาอาจจะใจร้อนอยากรู้อนาคตตัวเองแต่จริงๆแล้วเนี่ย อนาคตตัวเองเนี่ยหนึ่งอยากได้ประชาธิปไตยที่แท้จริง อันนี้ผมสนับสนุน 1,000,000%แล้วผมก็เห็นว่า มันระบบประชาธิปไตยมันไม่ดีที่สุดแต่มันก็ดีที่สุดที่มีอยู่ปัจจุบัน นะปัจจุบันมันไม่มีระบบอื่นที่ดีกว่าประชาธิปไตยเพราะมันเป็นสิ่งที่รับผิดชอบต่อประชาชน แล้วเป็นการสร้างความเจริญที่ดีที่สุด อันนี้เห็นด้วยข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือความไม่ยุติธรรมในประเทศเราเนี่ยมันแย่จริงๆเพราะมีมนุษย์ไม่กี่ตัว ที่บิดเบือนความไม่ยุติธรรมในประเทศอยู่ เพราะนั้นถ้าพูดเหล่านี้เริ่มลดบทบาทหรือ โดนโควิดตายไปก็ไม่มีปัญหาก็จะดีขึ้นนะครับนี่ก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือความไม่มีประสิทธิภาพ และขาดวิสัยทัศน์ในการบริหารงานของรัฐบาล ผมคิดว่าตรงการประท้วงเหล่านี้เป็นสิทธิอันชอบธรรมของ ประชาชนไม่ว่าอายุเท่าไหร่ ก็ควรจะทำและอยู่ในสันติ อย่าใช้ความรุนแรงใดๆอยู่ในสติเพราะวันนี้เนี่ยอย่าลืมนะ ว่า รัฐบาลนี้เนี่ย ห่วงเก้าอี้ตัวเองมากกว่าห่วงชีวิตทรัพย์สินประชาชน เพราะฉะนั้นเขาจะต้องทำทุกอย่างเพื่อรักษาเก้าอี้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นอันตราย จากประท้วงก็ประท้วงให้อยู่ใน ความ สันติ แต่ว่าคาร์ม็อบนี่ดีนะเข้าท่าเพราะมันปลอดภัย
อยากจะฮื้อขยายความนิดนึงค่ะเรื่องกับดักค่ะที่ตะกี้ที่อู้ว่ามันเป็นการสร้างกับดักให้
อ๋อ
เข้าไป
คือวันนี้ แทนที่จะอู้กันดีๆบ่เคยคิดจะอู้เลยนะบ่ยอมคือการเมืองเนี่ย
ค่ะ
ความคิดต่างเป็นเรื่องธรรมดาแต่ไดอะล็อก หรือว่าการที่มีปฏิสัมพันธ์ในการสนทนาในการแลกเปลี่ยนความคิดกันเนี่ยเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้สันตินะสงครามเนี่ยนะไม่เคย จบบนสนามรบนะ สงครามจบบนโต๊ะเจรจาทุกสงคราม เพราะฉะนั้นความไม่พอใจของเด็กเนี่ยมันเป็นเรื่อง อ่อนคนรุ่นใหม่วิธีคิดเขาบ่เหมือนเฮา เฮาจะไปคิดว่าเขาต้องคิดเหมือนเฮาเฮาสั่งแล้วต้องเป็นอย่างนี้ มันบ่เป็นอย่างนั้นนะเราอ่อนเขามีความคิดและเขาเข้า Google เข้าเว็บไซต์หาความรู้เขารู้จริงมากกว่า เพราะว่าเขาบอกรู้จริงเต้าเขานะแต่ว่าอู้กับเขาดีๆ แล้วลองปรึกษากันดีบ่ดีอย่างที่ผมใช้คำว่า reverse mentor เนี่ย ก็คือว่าบางทีผมให้ละอ่อนมาสอนผม เพราะละอ่อนมันทันสมัยกว่าเฮามันมาอู้อย่างมาสอนเฮาอย่างบางทีเนี่ยไอ้หลานผมเนี่ยไอ้ไปป์เนี่ย อันมันเรียนทางฟิสิกส์ บางทีผมอยากรู้เรื่องฟิสิกส์เนี่ยมันมาเล่าให้ผมฟังอธิบายผมฟังหน่อยทำให้ผมเข้าใจฟิสิกส์ดีขึ้นก็เป็นเรื่องธรรมดาถ้าหากว่าเฮาไปคิดว่าโอ้ยผมต้องเก่งกว่าเพราะผมเกิดมาเก่าแก่กว่าผมเก่งกว่ามันง่าวต่อไปเถอะ ง่าวต่อไปเถอะนึงบ่ลวก ถ้าคิดว่าตัวเองลวกแล้วเนี่ยคนที่คิดว่าตัวเองลวกแล้วคือคนบ่ลวกนะ
ค่ะและตี้บอกว่าการที่บ่ยอมลงไปทำสร้าง dialogue กับละอ่อนก็เท่ากับว่าเป็นการสร้างกับดักให้ละอ่อนน่ะเดินไปสู่อันตรายค่ะ
ยั่วยุ ใช่ยั่วยุให้ละอ่อนใช้ความรุนแรงเพราะบ่อู้ตัวเองละอ่อนมันก็ไปเอ้ยบ่จบสักเตื้อบ่จบสักเตื้อมันก็เล่นไปเรื่อยๆล่อให้ละอ่อนทำผิดกฎหมายแล้วก็จับกุม อันนี้มันบ่ดีเลยนะผมบ่เคยเห็นรัฐบาลที่ไหนง่ายอย่างนี้นอกจากรัฐบาลเผด็จการรัฐบาลที่มีคือนี่เมตตาธรรมมันต้องมีนะคนเป็นผู้นำไร้เมตตาธรรมนี่มันได้นะ มันต้องมีเมตตาธรรมถ้าเป็นผู้นำนี่ต้องเมตตาธรรมมันต้องเมตตา ต่อทุกคน นะบ่ใช่เมตตาต่อเมียต่อลูกต่อครอบครัวต่อเพื่อนร่วมงานแล้วก็ต่อประชาชนที่ตัวเองรับผิดชอบดูแลเขา
แต่ทีนี้
เมตตาธรรมต้องมี
ละอ่อนเขาก็จะรู้สึกว่าในเมื่อผู้นำอ่ะบ่ยอมมามี dialogue กับเขา แล้วเขาก็จะมีชีวิตอย่างอี้ไปเรื่อยตอนนี้สิ่งที่ละอ่อนเขาอู้กันก็คือไม่สู้ก็อยู่อย่างทาส เฮาบ่มีทางเลือกค่ะเฮาเหมือนโดนผลักขึ้นไปอยู่ใน สองข้างว่าไม่สู้ก็อยู่อย่างทาสหรือเดินตามกับดักนั้นแล้วเราก็ตาย
เนี่ย เนี่ยวันนี้เนี่ยนะ
ใช่ เนี่ย ละอ่อนเขาคิดอย่างนี้
ถูกต้องครับ เขาต้องกึ๊ดอี้ เพราะว่ามันเหมือนยั่วยุทุกวันอะ บ่จบสักเตื้อ มาถึงแทนที่จะนั่งอู้กันแล้ว เอาแก๊สน้ำตามา เอาลูกกระสุนยางยิง เอาคนให้ได้ตั้ง มันนี่เป็นภารกิจยามวิกฤตของประเทศนะ เสาร์อาทิตย์บ่หยุด แจกกระสุนยาง แจกน้ำได้เสาร์อาทิตย์ แต่วัคซีนไม่แจก ลดเลย ลดครึ่งหนึ่ง วัคซีนน่ะลดลงเหลือ 1 ต่อ 3 เสาร์อาทิตย์ เพราะว่าไม่ว่างต้องแจกกระสุนยางกับแจกน้ำแก๊สน้ำตา มันเป็นอย่างอี้ ผมว่ามัน ผมงึดขนาดว่ารัฐบาลนี้มันกึ๊ดอย่างนะ มัน ผมบ่เข้าใจนะ มันคือ mentality มันเป็นคนเผด็จการ ความฮักประชาชนมันต่ำมาก เพราะฉะนั้นวันเนี้ยผมว่านะ ถ้าเอาอย่างที่ผมพูดกี้เนี่ยว่าระหว่างเก้าอี้ประยุทธ์กับความเสื่อมของประเทศ แข่ง ถ้าประยุทธ์อยู่เมินความเสื่อมก็ยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ได้เสื่อมแค่เรื่องของเศรษฐกิจอย่างเดียว มันเสื่อมด้านสังคม ด้านการเมืองเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่คุณประยุทธ์ถ้าบ่ยอมกลับวิธีคิดนะ ปิ๊กบ้านเถอะ ถ้ากลับวิธีคิดได้อยู่ไปเถอะ ผมว่าอย่าง ต้องกลับวิธีคิด ก็ประยุทธ์ก็อู้ตลอดเวลาว่าติดกระดุมเม็ดแรกผิดมันผิดตลอด วันนี้ประยุทธ์ติดกระดุมเม็ดแรกผิดมาเมินแล้ว แล้วก็ติดกระดุมยาวไปจนถึงพุ้น ถึงดาวอังคารแล้ว